ไม่ให้คันเพิ่นดีกับเฮาเฮาก็จะไปตาวแล้วเพิ่นอันไหนเพราะอารุมอันไวการุมอันไวให้เพิ่นซะเด้อนี่มันเป็นมูลเหตุประการที่หก โอ้ข่อยมีไอ้สัมภาษณ์หนังมาโลด ท่านนายก เออข่อยภาคหนังแดจังเกิมซีรีส์เกาหลีเอาโลด มีไอ้ สันนานจะเข้าก็จะมาขึ้นคอหกเดี๋ยวอีกห้าคอจำไว้ คันว่าถือกันกับผู้วิรัตจ้างเขาก็ว่าเอาไปนี่ได้เดินข่อยเมีย ว่าได้สันจะอยู่จังเทียอยู่ ว่าถ้าเดือนวันพฤศจิกาวันที่สิบห้ามาอยู่เท่าสุดท่านจะอยู่จังมืออยู่วัดพากับมีงานเทศ แล้ววันที่นี่บัน ข้อที่หก ควรนั่งให้เป็นสุขนั่งแบบไหนเจ้าคอยนั่งเป็นสุขไปเป็นลูกไผ่เพิ่นนั่งแบบไหนเอาผู้ใดไปเป็นลูกไผ่ไปเลี้ยงผู้เลี้ยงยานั่งแบบไหนเจ้าคอยนั่งเป็นสุขบอกเจ้าว่า นั่งแบบไหนนั่งเป็นสุขอ่ะนั่งคัตมาติ บ่ นั่งแบบไหนเจ้าคอยนั่งเป็นสุขก็คือเหตุเบียกบ้านเบียกซองมาเข่าล้างถ้วยถูเฮียนซักผ้าให้แล้วสุยางก่อนจะคอยมานั่งมันจะคอยบ่ภาวะภวังนั่นเห็นบ่แล้วทำไมเขาจึงไม่ให้ผู้หญิงไปนั่งตันบันได พอเมียเขาบอกไปเป็นว่าจะไปนั่งตันบันไดได้หลายเด้อผู้หญิงเป็นว่ามันเป็นหยังมันคาลัม หูจักว่าคาลัม หูจักว่าเมียผ่าเบี้ยดำ พุ่มผ่าเบี้ยดำหูจักว่าเป็นหยังว่าใครว่าคาลัมคาลัมแปลว่าหยัง คาลัมแปลว่าหยังผู้เฒ่าเพิ่นว่าลาเอ้ยจะไปนั่งตันแม่บันไดเด้อมันคาลัม แล้วคาลัมมันแปลว่าหยังว่าผู้เฒ่าไปจะว่าตาคาลัมแท้คาลัมแปลว่าชื่อไปเด้อคาลัมแปลว่าไม่เหมาะสม เออคาลัมแปลว่าไม่เหมาะสมทำไมเขาจึงไม่ให้ผู้หญิงไปนั่งตันแม่บันได มันคาลัมคาลัมเพราะหยังว่าเหมาะสมเพราะหยังเพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ เลี่ยนล้มสูบสีดว่าดีห้าลูกขึ้นมาห้าหัวสาโตบันไดข้อหักผู้เฒ่าก็ได้ใส่คำว่าคาลัมมาขันไว้นั่นเห็นบ่ แล้วว่าผู้หญิงสมัยก่อนเขาไม่ได้นุ่งกางเกงในนุ่งตาผ่าถุงไม่ได้ใส่กางเกงในเขาสิเห็นบ่หอยกาบเพิ่นก็เลยว่าให้ไปนั่งตันบันไดมูลเหตุของมันเพิ่นก็เลยใส่คำว่าคาลัมนั่นเห็นบ่คุณตรงนั่นแหละมันเป็นจังซั่นแล้วเป็นหยังบัด เป็นหยังเพิ่นจะว่าให้ลูกไผ่ไปนั่งอยู่เปิง หูจักว่าเปิงผู้ใดหูจักเปิงหูจักว่าเปิง
บ่
เปิงแปลว่าหยัง หูจักว่าเปลือง
บ่ฮู้จัก
พูดตรงหูจักเปลืองว่า ยายหนูเวียงหูจักเปลืองว่า เปลืองหมายถึงอะไร แม่มีต้องหัวบัน หูจักโยคะเฮ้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 ไปนะ เปิงเปิงก็หมายถึงหิ่งพระอยู่หม่องไหนหม่องเราเราเปิงแต่เราเพื่อนว่าเปิงเปิงนี่ใส่สำหรับผู้ใดสำหรับพ่อสำหรับแม่สำหรับปู่สำหรับย่าเพิ่นนอนเพิ่นไว้ลูกไผ่ไปเหยียบหม่องนั้น เพิ่นว่าให้ลูกเขยไปเหยียบหม่องนั้นว่าให้ลูกให้หลานไปเหยียบหม่องนั้นซ้ำเหยียบหัวพ่อหัวแม่เพิ่นก็เลยว่าเปิงนั่นชื่อไว้เด้อเปิงเด้อหิ่งพระคนโบราณเนาะเทิงเนี้ยเนาะเพิ่นสิมีหิ่งพระไว้พระแก้วตะเกาเฮาพาไม้พาหยังก็ว่าไปลาเอ้ยจะพาลูกไปเรียนบางงานเด้อมันซ้ำเหยียบหัวพ่อแม่เพิ่นก็เลยว่าเปิงอยู่บางงานนั่นมันเป็นซั่นนั่นล่ะบัดเพิ่นเอิ้นว่าคาลัม